เปิดแล้วจ้า ตลาดซื้อขายเดือนมกราคมเปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะ เพราะฉะนั้นเราไปดูความเคลื่อนไหวของทัพปีศาจแดงในตลาดวันแรกกันหน่อยว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง บอกได้เลยว่ามีกองหน้าคนหนึ่งอยากย้ายทีมใจจะขาดแล้วมั้งตอนนี้ เริ่มจากนักเตะที่เหมือนจะหมดอนาคตในยุคของรูเบนอาโมริมแล้วอย่างเดอะมุ่งมาคาร์แรดฟอร์ดที่ล่าสุดมีรายงานจาก Daily Mail ว่าทัพปีศาจแดงนั้นพร้อมปล่อยผู้เล่นในทีมชุดใหญ่ออกเกือบทั้งหมด โดยมีเพียงแค่ไม่กี่คนที่ได้รับการพิจารณาว่าแตะต้องไม่ได้ ในส่วนของแรดฟอร์ดนั้นแมนยูก็พร้อมตอบรับข้อเสนอยืมตัวพ่วงด้วยเงื่อนไขซื้อขาดในเดือนมกราคมนี้เลย ซึ่งทางพอลเฮิร์ตจากไทม์สปอร์ตก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าแมนยูพร้อมให้แรดฟอร์ดออกจากทีมทั้งในรูปแบบการยืมตัวหรือว่าขายขาด ไม่ว่าจะเป็นทีมจากต่างประเทศหรือว่าพรีเมียร์ลีก โดยอาโมริมนั้นตัดสินใจแล้วว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ดีในการทำเงินจากแรดฟอร์ด และการตัดสินใจนี้ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารของสโมสรด้วย ส่วนเดอะซันสื่อจอมแฉระดับ tier หนึ่งของอังกฤษก็ออกมารายงานข่าวว่าในตอนนี้แรดฟอร์ดได้จ้างบริษัทเอเจนซี่ที่ชื่อว่าสเตลล่าให้เข้ามาช่วยพี่ชายของเขาที่เป็นเอเย่นส่วนตัว เพื่อต้องการให้บริษัทนี้มาดูแลในเรื่องการย้ายทีมออกไปช่วงตลาดเดือนมกราคม หลังเจ้าตัวเหมือนจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอโมริม ซึ่งทางสเตลล่าเคยดูแลแกเรตเบลในตอนที่ย้ายไปเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว แปดสิบหก ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบสาม ด้วย ก็ถ้าแรดฟอร์ดใจไม่อยู่แล้ว ไม่อยากเล่นให้แมนยูในยุคของอโมริมแล้ว ก็แจ้งบอร์ดบริหาร แจ้งกับกุนซือได้เลยว่าอยากย้าย เขาก็จะได้ไปพูดคุยกับทีมที่สนใจ รวมไปถึงไอ้บริษัทสเตลล่าแล้วก็พี่ชายที่เป็นเอเย่นส่วนตัวเนี่ย ก็ถ้าน้องอยากย้ายลูกค้าในการดูแลเขาอยากย้าย ก็หาสโมสรดีๆ หาหมุดหมายดีๆ ให้เขาได้ไปหาความท้าทายใหม่ตามที่เขาเคยบอกเอาไว้ก็ดีเหมือนกัน ทางด้านกองหน้าอีกคนอย่างโจชัวเซิร์กซี่ที่ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอ หลังลงสนามไป ยี่สิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการ แต่ยิงได้แค่ สี่ ประตูกับ สอง แอสซิสต์ ตั้งแต่ย้ายมาด้วยค่าตัว สามสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว จนมีข่าวว่านักเตะอาจจะตัดสินใจย้ายกลับไปกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอีกรอบ โดยมี สอง ทีมใหญ่ทั้งยูเวนตุสและนาโปลีจับตาดูสถานการณ์อยู่แต่ว่าล่าสุดทาง Daily Mail ก็ออกมารายงานว่าเซิร์กซี่ไม่มีความต้องการที่จะย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเลย และนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีก็รู้ถึงความสนใจในตัวเขาจากสโมสรอื่นๆ แต่ตอนนี้เขาต้องการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง และขอโฟกัสไปที่การทำผลงานช่วยทีมตามสัญญาที่เหลือถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เพื่อพาแมนยูขยับอันดับในตารางคะแนนให้ได้ เอาจันดู ก็เอาใจช่วยนะแต่ว่าวิธีการเล่นของจันดูเนี่ยแม่งไม่เหมาะกับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยอ่ะอาจารย์ดูช้าไป แล้วก็ถอนตัวเองลงมาต่อบอลเยอะเกินไป พยายามอยู่สูงๆเอาไว้ พยายามรับบอลเล่นง่ายๆ บางทีมันก็เล่นง่ายไป <laughs> พลิกบอลได้บ้างก็ ทำนะ มีโอกาสยิงประตูก็ลองดู ถ้าอาจารย์ดูยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยโห สำรองยาวๆนะอาจารย์ดูนะ เพราะฉะนั้นก็ยังเอาใจช่วยอยู่ ยังรู้สึกว่า มันต้องมีจุดเปลี่ยน มันต้องมี จุดยูเทิร์นให้อาจารย์ดูกลับมาร่างทองเหมือนตอนอยู่ที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีให้ได้นะ เอาใจช่วย และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของทัพปีศาจแดง manchesterunited นะเด็กผีสำหรับวันแรกของตลาดซื้อขายเดือนมกราคม ก็มีข่าวว่านักเตะอยากย้ายออกแล้วหนึ่งคน นั่นก็คือมาคัสแรดฟอร์ด ซึ่งเด็กผีก็ไม่คิดจะรั้งตัวเอาไว้ ถ้าไม่มีใจก็ย้ายไปซะ ส่วนโจชัวเซิร์กซี่ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็นนะว่าพร้อมที่จะเป็นกองหน้าให้แมนยู พร้อมที่จะเล่นในยุคของอโมริม เพราะถ้าฟอร์มแบบนี้ต่อไปก็ <laughs> ย้ายตามแรดฟอร์ดไปได้เลยนะ ส่วนเด็กผีคิดเห็นยังไงกับตลาดซื้อขายช่วงหน้าหนาว อยากได้ใคร อยากเสริมตำแหน่งไหน ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดติดตามพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะ